แบ่งปันบรรยากาศ ยามค่ำคืนครับ ตอนนี้เวลาน่าจะ2 ทุ่มกว่าแล้วเดี๋ยวดูก่อน ตอนนี้เวลา2 ทุ่มตรง อันนี้ผมอยู่บน น่าจะบนสุดของภูทับเบิกแล้วนะครับ ข้างล่างมันเป็น บรรยากาศ ด้านล่าง ของเพชรบูรณ์ ด้านล่างเป็นบรรยากาศ ตีนเขาด้านล่างนู้น โอ้ กล้องซูมได้ขนาดนี้เลยเหรอ นู่น ดู
ซูมที่ไม่ด่านเลย
นี่จะให้ดูนี่ แดงๆนู่นเห็นไหมครับว่าอะไร แดงๆนู่นคือพระอาทิตย์นะครับ พระอาทิตย์ยังไม่ตกดินนะครับ เห็นไหม ไกลลิบเลยมองด้วยตาเปล่าไม่เห็นนะครับแต่ถ้าเอากล้องซูมชัดมาก
พระอาทิตย์หรือพระจันทร์
พระอาทิตย์
พระจันทร์
พระจันทร์อะไร
นี่ พระจันทร์จริงๆเพราะว่ามีกระต่ายกับต้นไม้
อ๋อ พระจันทร์อยู่ขอบฟ้าเลยอ่ะ
พระจันทร์กำลังขึ้น
บรรยากาศด้านล่าง อันนั้นเป็นลานอีกชั้นหนึ่ง ลานอีกชั้นหนึ่ง บรรยากาศด้านล่าง อันนู้นเป็นพื้นราบนะครับเป็นถนนนะที่ไฟเรียงๆกันนะ นั่นคือถนนในตัว เพชรบูรณ์ ตัวหล่มสัก ตรงนี้เป็นลานที่เขาไว้จุดพลุ นี่เขามากางเต็นท์กัน นะครับ นั่นเป็นข้างบน เป็นบรรยากาศยามค่ำคืนครับ บ้านพักก็จะประมาณนี้ นะ เป็นช่วงฤดูกาล น่าจะเขาดาวก็ว่าได้ ก็จะมี โอ้ตอนนี้บรรยากาศน่าจะเหลือประมาณ14 องศา
หามุมเดินก่อน
น่าจะเหลือสัก14องศา เบอร์ดี้ <laughs> ยังไงก็ขาดเบอร์ดี้ไม่ได้ อันนั้นเป็นลาน กลางเต็นท์ ลานกลางเต็นท์ข้างหน้าเนาะ ใครที่จะมาเขาดาวก็แจ้งเตือนล่วงหน้านะครับ ว่าตอนนี้ที่พักเต็มหมดแล้วไม่มีว่างเลยเต็มหมดแล้ว ก็อย่าลืมติดต่อสอบถามมาก่อนนะครับก่อนที่จะเดินทางขึ้นมา เดี๋ยวจะหาที่นอนกันไม่ได้อันนี้เป็นเต็นท์เขาเอามาเอง เขาเอาเต็นท์มากางกันเองนี่ลานกลางเต็นท์ นะครับ